กุ๊ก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 เดี๋ยววันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาเล่นเกมเป็นคุณไก่สุดน่ารักกันดีกว่า
นี่ยังแต่งตัวไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ย
กระตาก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 
เร็วๆเข้ารอนานแล้ว
อยู่ไหนแล้วน่ะ
อยู่เนี่ยอยู่ในฟาร์ม
อยู่ในฟาร์มแล้วเหรอ
ใช่แล้วรอนานแล้วเร็วเข้า
เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้พี่ฝนกำลังเปลี่ยนสีผิวให้กลายเป็นสีชมพูแล้วก็เปลี่ยนชื่อให้เรียบร้อยหลังจากนั้นก็จะไปแล้ว
ก็มาได้แล้ว
มาแล้วมาแล้วเรียบร้อยโอ้โหกระตาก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 
เป็นไงเท่เปล่า
โอ้เท่มากเลยคุณไก่สีเขียวนี่พี่เอกเหรอ
ใช่แล้วพี่ฝน
โอ้อย่างเท่อะเดี๋ยวก่อนมีเพื่อนของเรากำลังล่วงลงมาจากท้องฟ้าได้ไงอะ
เขาไม่ได้ล่วงเขากลับมาใหม่
เขากลับมาใหม่งั้นเหรอ
ใช่แล้ว
เออตอนนี้เราอยู่ในฟาร์มเราสามารถเดินออกไปข้างนอกได้หรือเปล่า
ข้างนอกก็อยู่ข้างหน้าเรานี่ไง
เอออะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนโอ้ทำไมมีคุณไก่ใส่หมวกด้วยล่ะ
อันนั้นเขาเป็นเพื่อนเราเองพี่ฝน
เพื่อนเรางั้นเหรอ
ใช่แล้วแล้วเขาก็มีลูกไก่ด้วย
มีลูกไก่โอ้ดีจังเลยโอ้โหข้างนอกช่างกว้างขวางจังเลยนะเนี่ยขอบอก
ตรงนี้มีฟางให้เรามากินด้วยนะ
ฟางตรงไหนอ่ะ
ฟางข้าวนี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพี่ฝนสนใจไก่เพื่อนจังเลยนี่เฮ้ออะเด เฮ้เขามีบ้านแล้วเหรอ
เขามีบ้านนะดีแต่ตอนนี้เราอยู่ในบ้านเขาอ่ะ
เราอยู่ในบ้านเขาเฮ้เขามีไข่ออกมาด้วย
ไหนอ่ะ
นี่ไงเขาพาไข่เข้าไปอยู่ในฟาร์ม
อ๋อเขามีฟาร์มของเขาเองแล้ว
โอ้เขามีบ้านของเขาเองได้ไงอ่ะพี่ฝนอยากได้บ้างจัง
เราก็ต้องสร้างขึ้นมากระโดดไม่ขึ้นอ่ะ
โอ้อะเดโอ้นี่คุณไก่สีทองด้วยงั้นเหรอ
โอ้เขามีของอย่างดีเลยนะเนี่ย
โอ้สุดยอดไปเลยแถมมีบ้านขนมปังขิงอีกต่างหาก
อืมเขามีของทุกอย่างเลยเราออกจากที่นี่กันก่อนดีกว่า
โอ้
นี่ตกลงเป็นอะไรกันแน่เนี่ย
เสียงอะไรอ่ะ
นี่ไง
เสียงอะไรงั้นเหรอ
หมาป่า
เดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมีหมาป่าด้วยเหรอ
หมาป่ามาขโมยไข่
โอ้โอ้โอ้
เราต้องไปช่วยเพื่อนจัดการนะพี่ฝน
ฮะต้องไปช่วยเพื่อนจัดการคุณหมาป่างั้นเหรอ
ไม่งั้นเขาจะขโมยไข่ของเพื่อนเราไปหมดเลย
อ๋อแย่แล้วตรงนั้นคุณไก่เขากำลังช่วยกันจัดการหมาป่าเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปช่วยด้วย
นี่ไงต้องจัดการเรียบร้อย
โอ้เกือบไปนะเนี่ย
ดีนะที่เรามีสมัครพรรคพวกเยอะมาก
ถูกต้องเลยดูเหมือนว่าตอนนี้นะข้างล่างนี่คืออะไรนี่
อ๋อเราสามารถฟักไข่ได้แต่เราต้องมีฟางข้าวครบสิบอันก่อน
โอ้หมายความว่าเราสามารถมีลูกไก่ตัวน้อยๆได้ใช่เปล่า
ถูกต้องเลยแต่ก่อนอื่นจะต้องกินข้าวให้ครบก่อน
กินข้าวให้ครบทั้งสิบ สิบฟางเหรอ
ก็สิบอันนะกินให้ครบสิบอัน
อ๋ออ๋อแบบนี้นี่เองนี่โอ้โห เช้าแล้ว
เช้าแล้วปลอดภัยจากคุณหมาป่าแล้วนะ
เช้าแล้วปลอดภัยจากคุณหมาป่าเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะต้องรีบหาของกิน
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
นี่ไงกำลังหาของกินอยู่
โอ้พี่ฝนมาไกลเลยนะ
อร่อยมากเลยตอนนี้พี่ฝนเก็บฟางข้าวได้ครบสิบฟางแล้ว
เราก็สามารถที่จะออกไข่มาได้แล้วพี่ฝน
ฮะฮะจริงด้วยแฮะสุดยอดไปเลยเดี๋ยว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 ก่อน ฮะ พี่ฝนก็มีเหมือนกันนี่นา
ออกไข่มาแล้ว
มาแล้วเดี๋ยวจะต้องมีคุณไก่น้อยที่เป็นลูกเจี๊ยบตัวแรกๆออกมาแน่นอน
แต่ว่าเราออกหากินลำบากเพราะฉะนั้นเราจะต้องแบกเขาไปด้วย
แบกยังไงอ่ะ
ก็แบกแบบนี้ไง
แบกยังไงเดี๋ยวก่อนต้องแบกไปยังไงอ่ะ
นี่ไงแบกขึ้นหัว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นไงพี่ฝนเจอตัวอย่างแล้ว
ตัวอย่างไหนอ่ะ
อยู่ข้างหลังนั่นไง
นี่นี่นี่แบกแบบนี้พี่ฝน
นั่นไงเจอตัวอย่างนะกำลังวิ่งไปไหนอ่ะ
เขาก็วิ่งหาอะไรกินของเขาไปเรื่อยเปื่อย
นั่นไงเขาแบกขึ้นหลังจริงด้วย
แบกขึ้นมาเร็ว
โอ้สุดยอดไปเลยเรากลายเป็นแม่ไก่แล้วเรียบร้อย
ไปหาอะไรกินต่อดีกว่า
หาอะไรกินแล้วก็แบกลูกเราไปด้วย
ใช่แล้วต้องแบกไปด้วยไม่งั้นเดี๋ยวหาย
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะตรงนี้คืออะไรนะพวกเรา
อันนี้บ้านเพื่อน
นี่บ้านเพื่อนเหรอ
บ้านเพื่อนอาณาเขตบ้านเพื่อน
อ๋อหมายความว่าเรามีบ้านเป็นของตัวเองได้ด้วยเหรอ
เราก็มีได้แต่ว่าเราจะต้องมีทรัพยากรให้เพียงพอก่อน
อ๋อรู้แล้วเราจะต้องมีฟางข้าวเนี่ยตรงนี้บ้านใครอ่ะ
บ้านพี่เอกไง
บ้านพี่เอกเหรอ
พี่ฝนก็มาอยู่ข้างๆกันก็ได้นะ
เออเออใช่จริงด้วยแฮะถ้าเราอยู่บ้านใกล้ๆกันเราจะได้ช่วยดูแลกันจะได้ไม่มีคุณหมาป่ามารบกวน
วางให้ดีๆอ่ะซ้อนกัน
เออเดี๋ยวก่อน แต่ว่าถ้าอยู่พื้นที่แบบนี้มันโล่งเกินไปนะ
เราก็จะต้องทำรังขึ้นมาก่อนพี่ฝน
เออนี่ไงเราจะต้องมีรังที่จะต้องใช้ฟางข้าวเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ถ้าเป็นรังแล้วก็เราจะต้องใช้ไม้
เดี๋ยวก่อนนี่คืออะไรงั้นเหรอ
อันนี้คือเมนูในการสร้าง
ฮะ ฮะ ทำไมทำไมดูเหมือนว่าเลื่อนรถ
อ๋อมีเพื่อนเขาเข้ามาจิกโดนเราเมื่อกี้
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนอกจากเราจะต้องเอาชีวิตรอดจากคุณหมาป่าแล้วเราจะต้องเอาชีวิตรอดจากเพื่อนเราอีกงั้นเหรอ
ใช่แล้วเพราะเพื่อนเราบางคนเขาไม่รู้
อ๋ออะไรฮะ อะไรก็ลูกกุ๊กกิ๊กนะ
อ๋อลูกไก่กำลังจะฟักเป็นตัวแล้ว
อ๋อสุดยอดไปเลยดีชะมัดเลยเอออะไรโอ้พี่ฝนก็เหมือนกันเหรอเนี่ย
เอองั้นทำไงดีอะ
เราจะต้องมีอันนี่เปล่าที่อยู่
เราวางเขาลงก่อนดีกว่านะ
วางเขาลงแล้วเขาจะจะเป็นไรไหมอ่ะ
วางลงแล้วก็ให้เขาฟักออกมาเป็นตัวเลย
กุ๊ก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 ออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลยเฮ้อเฮ้อมาแล้วเหรอ
ของพี่เอกได้เป็นไก่หมวกฟางอ่ะ
เออของพี่ฝนเป็นคุณไก่พิซซ่า
ไก่พิซซ่าเนี่ยนะ
เดี๋ยว โอ้น่ารักจังเลยพวกเราแต่ว่าเราไม่มีบ้านให้กับเขาทำไงดี
เราก็จะต้องไปหาของก่อนพี่ฝน
ฮะพี่ฝนพี่ฝนเมียนี่อยู่เขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรอ่ะ
ไม้อ่ะ
อ้าวมีไม้กับมีฟางอยู่
เราก็ทำรังเล็กๆไว้ก่อนก็ได้
จริงเหรอ
จองไว้ก่อน
จองไว้ตรงนี้นะ
จองไว้ในเขตของเราสีเหลืองอ่ะ
เขตของเราสีเหลืองในเนี่ยเหรอ
แบบนี้ไงมาดูดิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอเก็บแป๊บหนึ่งดูท่าทางจะไม่พอ
นี่ก็ห่วงกินจังเลย
แป๊บหนึ่งไม่พอไม่พอเมื่อกี้เปิดดูแล้วไม่พอ
ไม่พออีกเหรอ
ใช่ใช่ต้องเก็บฟางข้าวแล้วก็อันนี้ก่อนเก็บไม้
ใช่แล้วเราต้องเก็บไม้เป็นหลักฟางข้าวเดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอเก็บไม้ก่อนดูท่าทางไม่น่าจะพอ
พอแล้วเหรอมั้งของพี่ฝนนะ
พอแล้วเหรอ
เนี่ย
ถ้าพอแล้วเราก็นี่ได้เลยสร้างรัง
พี่ฝนก็กดสร้างแล้วก็เอาลังมาวาง
เอามาแล้วเข้า นี่สร้างรังได้แล้ว
วางเลย
วางแถวไหนอ่ะ
เอาตรงไหนก็ได้แล้วแต่
นี่นี่นี่มาวางตรงนี้เลยลูกไก่ของพี่ฝนชื่อว่าโทบี้
เหรอมาวางข้างๆกันก็ได้มา
นี่ไงนี่ไงอ่านถูกหรือเปล่า <laughs> มาแล้วเออเอออะเดี๋ยวเออ
เฮ้ยหมาหมาป่า
หมาป่ามา
นี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปช่วยจัดการ
นี่นี่
เอ้า
นี่เพื่อนโบ้ป่ะเนี่ย
ไปแล้ว
ไม่น่าใช่เพื่อนโบ้นะ
โอ้เขาหายไปแล้ว
อืมเอาใส่ไว้ในรังน่ะดีแล้วพี่ฝน
เขาเป็นหมาป่าเขาเป็นคุณหมาป่าใจร้าย
ใช่แล้วต้องระวังตัวให้ดีนะเนี่ย
เออเพราะฉะนั้นนะคุณไก่เนี่ยเขาก็มีชีวิตที่ลำบากเหมือนกันนะจะต้องสร้างรังแล้วก็จะต้องปกป้องลูกน้อยแถมต้องออกหากินอีกนะเนี่ย
พี่เอกคิดว่าเราควรสร้างเขาเรียกว่าอะไรนะ บ้านไก่
บ้านไก่เหรอ
ราคาแรงเหมือนกันนะเนี่ย
บ้านไก่แต่ว่าถ้าเราสร้างบ้านไก่เราจะต้องหาหาฟางข้าวแล้วก็กิ่งไม้เพิ่มเติมอีกเยอะเหมือนกันนะ
ไม่ได้หาแค่ฟางข้าวอย่างเดียวต้องไปหาก้อนหินมาด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพี่ฝนขอจิกแถวนี้ก่อนก็แล้วกันรู้สึกหิวกุ๊ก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 มาแล้วมาแล้ว
อยู่ไหนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
กำลังเก็บฟางข้าวโอ้โอ้เต็มแล้วพวกเรา
แย่แล้ว
แย่แล้วเรื่องอะไร
มืดแล้วเนี่ยคุณหมาป่ากำลังจะออกมา
เพราะฉะนั้นตอนนี้โอ้หมาป่ามาจริงด้วย
เขาขโมยไข่แล้วพี่ฝน
กุ๊ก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 
นี่แน่นี่นี่นี่
อย่าอย่ามาทำบ้านเราแบบนี้ไม่ดีนะขอบอก
ดีนะพี่เอกเอาไว้บนหัวเนี่ย
เนี่ยพี่ฝนก็เก็บไว้บนนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นอยู่บนนี้ได้ทางจะปลอดภัยมากกว่า
ถ้าอยู่ในรังแล้วเขามาขโมยไปเฉยเลยอ่ะ
อ่ะเอาละตอนนี้ดูเหมือนว่ายังไม่ครบ <laughs> ยังไม่ครบทำไงอ่ะ
เขาต้องใช้ก้อนหินพี่ฝน
ต้องใช้ก้อนหินด้วยงั้นเหรอ
นั่นไงก้อนหินสิบสองก้อนไม้สิบสองอัน
นี่ไงเราถึงจะได้บ้านไก่มาเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะต้องออกไปตามหาก้อนหิน
พี่เอกเห็นก้อนหินอยู่อีกฝั่งนึงอ่ะ
อยู่ฝั่งไหนเหรอ
ต้องข้ามสะพานไป
อยากจะบอกว่าสิ่งของที่เราจะต้องใช้สร้างนี่ราคาแรงเหมือนกันนะเนี่ย
เอ้าไม่ลูกไก่กำลังจะเกิดออกมาอีกแล้วเหรอ
อ๋อจริงเหรอ
นั่นไงของพี่ฝนนะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงกำลังจะออกมาแล้วทำไงดีตื่นเต้นจังเลย
เอาวางเขาลงก่อนดิ
กุ๊ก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 มาแล้ว
ไหนขอดูหน่อยดิ
ว้า มาแล้วจริงด้วยแฮะ
ไก่อะไรเนี่ย
ฮะไก่อะไรไม่แน่ใจเขาใส่หมวกกันเนี่ย
โอ้ช่วยด้วย
หมวกกระดาษไปไหนอะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ฮะเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
โอ้โหโดนลุมพี่เอกโดนลุม
โอ้โหโอ้โห
โอ้ย
โอ้โหโอ้โหแย่แล้วไม่ดีเลยแบบนี้
เขาขโมยไข่ของพี่เอกไปแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฝนช่วยจัดการ
แย่แล้วหายไปแล้วหนึ่งใบ
โอ้จริงเหรอ
น่าสงสาร
น่าสงสารจังเลยเออทำไงดีอะ กำลังจะออกมาเป็นลูกเจี๊ยบซะแล้ว
น่าเสียดายจังเลยเจ้าหมาตัวร้ายนี่นะ
ไม่เป็นไรคราวนี้เราจะต้องมีชีวิตรอดได้ได้
ทำบ้านกันก่อนดีกว่า
ทำบ้านได้เราจะต้องมีของเยอะต้องมีอะไรนะก้อนหินน่ะ
ก้อนหินอยู่ฝั่งนี้ตามมาเร็ว
ไหนอ่ะ
นี่ต้องข้ามสะพานนี่ไป
ข้ามสะพานไหนอ่ะ
สะพานนี่ไง
สะพานฝั่งเนี่ยเหรอ
ใช่แล้วพี่เอกเห็นก้อนหินข้างหน้านะเยอะแยะไปหมดเลย
เราจะต้องเก็บก้อนหินดูเหมือนว่าเก็บเยอะเหมือนกันสิบกว่าก้อนนะ
ใช้สิบสองก้อนแต่ว่าพี่เอกจะเก็บไปให้เต็มเลย
สิบสองก้อนเหรอ
ใช่แล้วพี่ฝน
โอ้นี่ไงเจอแล้วก้อนหิน
เก็บเลย
กุ๊ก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 เก็บแล้วพวกเรา
เนี่ยตอนนี้พี่เอกเก็บได้เจ็ดก้อนแล้ว
เก็บได้เจ็ดก้อนแล้วเหรอ
เก้าก้อนแล้ว
เก้าก้อนแล้วก็ดีเหมือนกันตอนนี้พี่ฝนเก็บได้เท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว
อ้าว
ไม่ได้นับ เดี๋ยวก่อนเก็บไปเรื่อยๆก็แล้วกัน
ครบแล้ว
ครบแล้วเหรอ
ครบแล้ว
เอาเดี๋ยวก่อนพี่ฝนยังเก็บไม่ครบเลยต้องเก็บแถวนี้เยอะ
ๆงั้นเก็บให้เต็มเลยก็ได้
อ่ะเดี๋ยวเก็บให้เต็มเลยนี่มาแล้วมาแล้ว เฮิบเฉิบเอาละตอนนี้ดูท่าทางจะเก็บก้อนหินครบครบแล้ว
อยู่ทางนี้พี่ฝน
เดี๋ยวเราจะต้องเดินทางกลับบ้านนะไปสร้างสร้างอะไรนะบ้านไก่
สร้างบ้านไก่ที่เป็นบ้านไม้อันนี้ไม่อันตราย
ใช่สร้างบ้านเราเนี่ยมาทางนี้เร็วเข้าลูกๆจ้าตามตามคุณแม่มานะจ๊ะกุ๊ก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 
เรารีบกลับไปสร้างบ้านกันดีกว่าก่อนที่เจ้าหมาป่าใจร้ายจะกลับมา
เพราะฉะนั้นนะเราจะต้องรีบสร้างก่อนที่จะเย็น
รีบสร้างก่อนที่จะเย็น
อ่าก่อนที่จะมืดน่ะ
ตอนนี้กำลังจะมืดแล้วพี่ฝน
ใช่ตอนนี้กำลังจะมืดแล้วนี่ไงถึงแล้ว
เดี๋ยวพี่เอกจะรีบวางบ้านลงไปก่อนเลย
ถึงบ้านแล้วจ้ะลูกจ๋าตอนนี้อุปกรณ์อ่ะแย่แล้ว แย่แล้ว
อะไรอ่ะพี่ฝน
ขาดไม้
อ้าวเราไม่เก็บมาทีเดียว
เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งขอไปเก็บไม้ก่อนไม้ไม่พอ
พอให้ไปเก็บก้อนหินก็เก็บมาแต่ก้อนหินอย่างเดียว
เดี๋ยวก่อนมาแล้วมาแล้วเอาละตอนนี้ไม้ครบแล้วเราสามารถสร้างบ้านได้สักทีหนึ่งอะนะ
สร้างเลยสร้างเลย
นี่ไงมาแล้วต้องใช้ฟางยี่สิบห้าก้อนหินสิบสองไม้สิบสองจนได้บ้านหลังใหญ่มาแล้ว
จริงๆแล้วฟางไม่ต้องใช้สักหน่อย
เอาจริงเหรอ
นั่นเป็นค่าประสบการณ์ของเราต่างหาก
เดี๋ยวเราสามารถหมุนบ้านได้ด้วยนี่กดตัว อาร์
ไม่เป็นไรเราพี่เอกจะหมุนออกทางนี้จะได้มองเห็นแสงสว่าง
เน่เน่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเออมาแล้วสร้างตรงนี้ดีกว่าสุดยอดเลย
สร้างเลย
วางแล้วสามารถเลยแล้วพวกเรา
โอ้มืดซะแล้วแฮะ
กุ๊ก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 โอ้โหเหมือนคุณหมอป่ากำลังจะออกมา
เราต้องระวังตัวนะพี่ฝน
แล้วเราจะเก็บลังเราเข้าไปข้างในยังไงอะ
เก็บไม่ได้
ทำไม
ต้องสร้างเอาใหม่
เอาสร้างเอาใหม่เหรอเก็บไม่ได้เหรอ
ใช่เก็บไม่ได้หรอก
อ๋อน่าเสียดายจังลุงนี้สร้างบ้านตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
เอาก็สร้างไม่ได้ไงตอนแรกของยังไม่มี
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวขอเข้าไปหลบหลบความหนาวแล้วก็หลบภัยในบ้านก่อนดีกว่านะ
เนี่ยอยู่สบายเลยเห็นเปล่า
กุ๊ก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 ลูกจ๋าเข้ามาในบ้านเร็วจะเออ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 ใครใครมา
เดี๋ยวพี่เอกจะดูแลให้เอง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหน้าตาคุณคุณจะมัดนั่นใคร
นี่ไงผู้ดูแลไก่
ฮะจริงเหรอ
ใช่แล้ว
กุ๊ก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 คืนนี้พวกเราอยู่สบายแล้ว
ใช่แล้ว
<laughs> มีคนดูแลแต่เดี๋ยวก่อนทำไมแปลงร่างกายเป็นมนุษย์ได้อะ
ข้างๆมันมีปุ่มรูปคนเห็นเปล่า
ฮะไหนอะ
นั่นไงรูปคนน่ะ
อ๋อจริงเหรอฮะ <laughs> เออมาได้จริงด้วยแฮะ
เป็นไก่อยู่ต้องนานเป็นคนก็ได้นะจะบอกให้
อ๋อสามารถเป็นคนได้ด้วยงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย